สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงผลบวกของสหอนุกรมเลขคณิตกับเรขาคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์นะครับคำว่าสหอนุกรมก็คือเป็นการผสมกันระหว่างเลขคณิตกับเรขาคณิตนะครับมาดูตัวอย่างนะครับว่า มันผสมกันอย่างไรนะครับ จงหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ต่อไปนี้นะครับตัวอย่างครับ พจน์แรกเป็น หนึ่งส่วนสองนะครับบวกกับสามส่วนสี่บวกกับห้าส่วนแปดแล้วก็บวกกับเจ็ดส่วนด้วยสิบหกนะครับบวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็คืออ่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ เราก็มาสังเกตนะครับที่บอกว่าเป็นสหอนุกรมคืออะไรนะครับก็คือตัวเศษเนี่ยนะครับ อ่าจะแบบนี้ครับมันเพิ่มขึ้นทีละ สองนั่นเองนะครับนี่ นะครับ เพิ่มขึ้นทีละสองแสดงว่านะครับเป็น อนุกรมเลขคณิตนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ อ่าเพิ่มแบบ คูณสองแบบนี้ครับ นี่เพิ่มแบบอนุกรมเรขาคณิตนะครับก็เลยเรียกว่าสหอนุกรมนะครับเป็นสหอนุกรมผสมกันระหว่าง อนุกรมเลขคณิตกับอนุกรมเรขาคณิตนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับเป็นแพทเทิร์นเลยนะครับให้จำไปใช้ได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ อ่าขั้นตอนแรก เราก็จะมากำหนดตัวนี้ครับ ให้นะครับ S infinity นะครับก็คือ อ่าเป็นโจทย์ตัวนี้เลยนะครับหนึ่งส่วนสอง บวก สามส่วนสี่นะครับ บวก ห้าส่วนแปด แล้วก็บวกเจ็ด ส่วนสิบหกนี่ครับบวกไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ครับ อันนี้เรา ให้เป็น สมการที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ อนุกรมที่เป็นเรขาคณิตนะครับมันเป็นแบบไหนลองเขียนออกมานะครับสมมุติเป็น เอส เอ็น แล้วกันนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสี่ บวก หนึ่งส่วนแปดนะครับเฉพาะในส่วนที่เป็นอนุกรม เรขาคณิตนะครับนี่อ่า แบบนี้นะครับ เป็น อนุกรม เรขาคณิตนะครับ ที่มีพิจารณาเฉพาะค่า r ก็ได้ครับ ที่มี r นะครับ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยคูณด้วยหนึ่งนะครับ ตลอดเลย ส่วนด้านล่างนะครับ คูณด้วยสองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ r ก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับหนึ่งส่วนสองครับ แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับวิธีการก็คือนะครับ ให้นำสมการที่หนึ่งนะครับ สมการที่หนึ่งนะครับ มาคูณด้วยค่า r นั่นเองนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับนำสมการที่หนึ่งมาคูณด้วยหนึ่งส่วนสองเกิดอะไรขึ้นครับนำหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไปนะครับ ทั้งทาง ซ้ายของสมการแล้วก็ทางขวาของสมการนะครับ คูณเข้าไปก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง s infinity นะครับ อันนี้ก็คือคูณ ฝั่งนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็นำหนึ่งส่วนสองครับ คูณ ทางขวาของสมการนะครับ ก็คูณเข้าไปทุกพจน์เลยครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ เท่ากับ อ่าหนึ่งส่วนสองคูณพจน์แรกครับ คูณหนึ่งส่วนสองตัวนี้ครับ ก็กลายเป็น หนึ่งส่วนสี่นะครับ บวกกับนะครับ เอาหนึ่งส่วนสองคูณพจน์ที่สองนี้ครับ อ่าหนึ่งส่วนสองคูณสามส่วนสี่นะครับ ก็กลายเป็น สามส่วนแปดนั่นเองนะครับ บวกกับครับ นำหนึ่งส่วนสองนะครับ ไปคูณกับพจน์ที่สามครับ อ่าก็แปลกลายเป็นนะครับห้าส่วน สิบหกนะครับ บวกกับอันต่อไปก็ ก็ได้แล้วนะครับ ก็กลายเป็นเจ็ดส่วน สามสิบสองนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็บวกไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตั้งชื่อเป็นสมการที่สองนะครับ อ่า วิธีการต่อไปครับ เราก็จะนำสมการที่หนึ่งนะครับ อ่าตั้งนะครับ ลบด้วย สมการที่สองครับ อ่าเกิดอะไรขึ้น สมการที่หนึ่งลบด้วยสมการที่สองก็คือการนำ ฝั่งซ้ายของสมการนะครับ นี่ ลบกับฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ ด้านบนเป็นตัวตั้งนะครับ สมการที่หนึ่งเป็นตัวตั้ง ฝั่งขวาของสมการตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยฝั่งขวาของสมการที่สองแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูฝั่งซ้ายเอาเราเขียนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันครับ ก็จะกลายเป็น s infinity ลบด้วย หนึ่งส่วนสอง s infinity นะครับ เท่ากับครับ ต่อไปครับเพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็มาสังเกตดูครับ จับคู่คูณกันครับ เอ้ยจับคู่ตัวที่ส่วนเท่ากันนี้นะครับ แบบนี้ครับ มาลบกันครับ อ่า เนื่องจากว่ามันเป็น อนุกรมอนันต์อยู่แล้วนะครับ ก็มีต่อไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ครับ นี่จับมาลบกันดูแบบนี้ครับ อ่า จับคู่มาลบกันแบบนี้เลยนะครับ อ่า ลองดูครับ ส่วนตัวที่ไม่มีคู่เราก็เขียนไว้ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ บวกกับ อ่า คู่แรกครับ ก็จะเป็นสามส่วนสี่ลบด้วยหนึ่งส่วนสี่นะครับ สามส่วนสี่ ลบด้วยหนึ่งส่วนสี่ อันนี้ก็บวกกับนะครับ คู่ต่อไป ก็จะเป็น ห้าส่วนแปดลบด้วยสามส่วนแปดนะครับ คู่ต่อไปครับ ก็จะเป็น เจ็ดส่วนสิบหกนะครับ ลบด้วย ห้าส่วนสิบหกนะครับ อ่า อันนี้ก็ บวก อ่า ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า แบบนี้ครับ จากตรงนี้นะครับ เราก็มาลบฝั่งซ้ายของสมการให้เรียบร้อยนะครับ s infinity ลบด้วยหนึ่งส่วนสอง s infinity นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง s infinity นะครับ ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง บวกกับ อ่า ในวงเล็บแรกครับ สามส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสี่ก็มีค่าเท่ากับ สองส่วนสี่นะครับ สองส่วนสี่ก็ตัดทอนได้หนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ เป็นสองส่วนสี่อ่ะ ตัดทอนได้หนึ่งส่วนสองนะครับ ขออภัยครับ นี่ ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสองนะครับ บวกกับ อ่ะ ต่อไป ห้าส่วนแปดลบด้วยสามส่วนแปดก็จะกลายเป็นสองส่วนแปดตัดทอนก็ได้ หนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ บวกกับนะครับ อ่า ต่อไป คู่นี้ครับ ก็จะเป็น เจ็ดส่วนสิบหกลบด้วยห้าส่วนสิบหกก็จะเป็นสองส่วนสิบหกตัดทอนก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนแปดนั่นเองนะครับ หนึ่งส่วนแปดนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็บวกจุดจุดจุดนะครับ อ่า จากตรงนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราเลยนะครับ จากพจน์นี้เป็นต้นไปครับนี่ ไปเรื่อยๆนี่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับมันคือ อะไรครับ เป็น อนุกรมนะครับ เรขา คณิตนะครับนี่ ที่มี เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับส่วน r เป็นยังไงครับอ่า r ก็ ด้านบนคูณด้วยหนึ่งด้านล่างคูณด้วยสองก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง absolute r เป็นยังไงครับ r เป็นหนึ่งส่วนสอง absolute r ก็ต้อง น้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะครับทำให้เราได้ว่านะครับ s infinity ก็เท่ากับ ที่เรียนมาใน อี พี ที่แล้วนะครับก็คือ เอ หนึ่ง ส่วน หนึ่งลบ r นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็จะมาแทนค่าตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วครับ หนึ่งส่วนสอง s infinity เท่ากับหนึ่งส่วนสองบวกอ่าอันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนอนุกรมอนันต์ที่เป็นอนุกรม เรขาคณิตเมื่อกี้นะครับมี เอ หนึ่ง เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ก็คือหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสองเช่นเดียวกันครับแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ หนึ่งส่วนสองบวก หนึ่งส่วนสองอ่ะหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสองก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วหนึ่งส่วนสองส่วนหนึ่งส่วนสองก็ตัดทอนกันได้นะครับเหมือนกันตัดทอนกันได้เลยเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ฝั่งซ้ายของสมการเราก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสอง s infinity อ่าก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง s infinity นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นสามส่วน สองนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายสองไปคูณนะครับ s infinity ก็เลยเท่ากับ สามส่วนสองแล้วก็ คูณ สองนั่นเองนะครับก็ตัดทอนนะครับ ตัดทอนแบบนี้เลย นี่ ดังนั้น s infinity ก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ ซึ่ง S infinity นั้นก็คือที่เรากำหนดโจทย์มานั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่หนึ่งส่วนสอง บวกสามส่วนสี่บวกห้าส่วนแปดบวกเจ็ดส่วนสิบหกแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือ S infinity ที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ อ่า ดังนั้นก็ S infinity ก็เขียนไปเลยครับหนึ่งส่วนสองบวก สามส่วนสี่บวก ห้าส่วนแปดบวก เจ็ดส่วนสิบหกบวก ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีการ หาผลบวกอนันต์ของสหอนุกรมนะครับ ที่เป็น สหอนุกรมเลขคณิตกับเรขาคณิตผสมกันนะครับ ก็มีวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ